มางานครบพอดี
ดีครับวันนี้ทีมงาน22
อะไรนะ แว่นก็พอดีเลย
ได้เวลาได้บรรยากาศ กำลังพอดี
ตาแว่นก็
เรียกทำให้กันมาก่อน
ก็เร็วเร็วอะไรเนี่ย
กักไปตั้งแต่ ไปเดี๋ยวทำกักนี่ดาราที่เสา
นี่มันเบอร์สามเดียวนี่
อยากเจอกัก อยากเจอกักโอ้ โห ไปเนี่ย โอ้ยกักเตะ
ไก่
อันนี้ไม่อ่อนให้นะตัก ไม่อ่อนให้นะ
โอ้
เอาจริงนะ
น้าจะวิ่งยังไงอะ
เอา เรื่องเธอดิ เออ เนี่ย เอานั่น
แรงโดน
นี่
โทษนะ ติดตำแหน่งน้ำไปนิดนึง ลอยมา
เอามึงเอา เนี่ย เอา เอา เนี่ย
นิ้วระวังนะ
โอ้ย เว้ย เอ้ไป
สามหก
นี่ โหด
ไอ้กู
ไอ้นี่มีราคาคนใหม่เกิด
ไอ้ อาจารย์เก่ง ดี ดีโอ้ดี เอา
เฮ้ย เหยียบเน็ตอีก
ดี
แกะขึ้นไม่ได้
อารมณ์นะ ง่าย
ทำเป็นแอ่งเนาะ
ต้องช่วยตา
โอ้ยมีแววชนะว่ะ
นี่เหรอ นี่โอ้ เอา นี่
นี่โทษนะ
โอ้โห
สวย
พอเล่นนะ ลงลง
เอาเข้ามา
เอ้ยแบบนี้ว่ะ เออ รู้สึกว่าการแบทเป็นแล้ว
พ่อทำไมถึงเล่นกับพ่อพ่อตกไม่แม่นเล่นยากอยู่วะเล่นกับสาวเล่นง่ายอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ยังไม่
ปั้นลูกปั้นลูกอยาก ลงสวยๆหน่อยดิ เออ
วิ่งไม่ทัน
เหลี่ยม
จะไม่ไปเท้า
เหลี่ยมลงเส้นว่ะ
ปาดเท้า
เฮ้ย พี่โอ้โหสวย โอ้โห ไม่ได้ได้ ยิ้มปากมาใจ มาใจเหลือเกิน
ตา ตะกร้อลงไปดิ
เอานับรอนับรอ เครื่องแบต
รับไว้
เฮ้ย นับรอนับรอเครื่องแบตไปแล้วนะ อัดวิดีโอหลายวันแล้ว
พยายามตัวตั้งมากกว่าตัวคาเว้ย ตัวคาไม่สนุก
สอง สอง
ไว้ อุ้ยอะไรพลาดแน่
โอ้ย
ตีลังกา
สองสอง สามสอง หนึ่ง โอ้
อุ้ย ขาวสาถึงนะ วิ่งไม่ทัน
สามสาม
มันคนบัดนอกขอบเยิง ไว้ โอ้ ว่าตะเหลียงไม่ได้แกสวนเลยแกไม่ไว้
สี่สาม
ชีวิตใครนั่น
ไม่
ครับเอา
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยไม่โดน
มา
ห้าสี่
สั่งแล้วสั่งแล้ว
ห้าสี่
ได้อะไรครับ
โอ้ย
หน้าหน้าหน้า
ไม่ไม่ไม่ ก็ ตะก็ ห้า ห้า ห้า
โอ้ยเล็ก
แปดห้า
อะไรนั่นแหละ โอ้ยออกมาได้แล้วนะครับเอา โอ้ยไม่มีเสียง
หลุดสองทีไปเลย
แค่กู
ลูกเสียเหรอไม่มีเสียงนะ
ไม่เสีย9-5มันโดนนี่เลย
คนหัวกล้องจริงเลย
9-5 เห็นตาเล่นเด็กเล่นนะไอ้วัน 1-5 5ดีโอ
โอ้ย
้
เอาไม่อยู่
6-1
อ๋อไม่อยู่อ่ะ โทษนะ เมื่อกี้ผมอันนี้อยู่เลยโอเค
8-1
โอ้ย ลูกโอ้โห
2-2 8โอ้ ตรงเลย 9-2เอาไป เอา 9-2เอาเลย เฮ้ยเกือบมา 3-9โอ้ ตายเลย โอ้ย เอฟ นะ